งานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสุราษฎร์ธานีจัดกิจกรรมวันรักต้นไม้ประจำปี เพื่อสร้างจิตสำนึกบำรุงรักษานะครับต้นไม้สนองปณิธานสมเด็จยาครับ โดยที่บริเวณศูนย์ราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสุราษฎร์ธานีจัดกิจกรรมวันรักต้นไม้นะครับนะสำนึกรักในทรัพยากรป่าไม้สนองพระปณิธานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีที่ทรงปลูกและรักษาต้นไม้มาตลอดพระชนชีพโดยมีท่านผู้ว่านะครับเป็นประธานในพิธีส่วนราชการต่างๆเข้ารวมกัน โดยการร่วมกันบำรุงต้นรวงผึ้งนะครับเป็นต้นไม้ประจำรัชกาลที่10และก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงโปรดเกล้านะครับพระราชทานแก่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเนื่องในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษกปี 2562 นะครับรวมถึงการตัดแต่งต้นไม้พรวนดินใส่ปุ๋ยต้นไม้นะครับโดยรอบศูนย์ราชการจังหวัดนั่นเองครับต้นรวงผึ้งอย่างสวยเลยนะครับน้องยิงออม
นั่นแหละค่ะ
ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
อันนี้คือกิจกรรมซ่องกิจกรรมที่เรามาฝากนะวันรักต้นไม้แล้วก็วันปิยมหาราชนั่นเองค่ะ
ครับ